เอาแล้วเฮ้ยปวดหัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณหนูปวดหัวโอ้ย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 อ่ะมาดูกันฮะในสัปดาห์ที่5จะหน้าตาเป็นยังไงฮะไป
Like an insect buzzing around a meal that was left on another pest has begun to orbit around my senpai.
มา เฮ้ย ซีนเดิมๆ นะ มาแอบ มองผู้ชาย ก็ไม่ได้รอเล ย
The latest girl comes from one of Japan's wealthiest.
นางคนนี้เขาแบบว่ามาจากครอบครัวที่รวยที่สุดในเจแปนเลยเหรอ เบอร์นั้นเลยนะยายรวยนะหนูรวยนิสัยคนนี้ก็คือจะดูถูกทุกคนที่มีเงินน้อยกว่าเธอแล้วฉันก็บอกได้เลยว่าเธออ่ะก็ไม่ได้มองเซนไปว่าเป็นบุคคลที่เท่าเทียมกับเธอหรอกนะโอ้
She It.
my god เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากกว่านะว่าที่เขาเห็นเซนไปอ่ะก็เห็นเป็นแค่สัตว์เลี้ยงอ่ะ
I'd like to say.
เฮ้ยฉันหวังว่าเซนไปของฉันอ่ะจะมีเซนส์พอที่จะหลบหลีกความยาพิษงูพิษของยายเนี่ยแต่บางทีอ่ะ เซนไปของเราอ่ะก็อาจจะมีชีวิตที่ luxury อะไรอย่างงี้มั้งฮะและฉันก็ต้องการที่จะย้ำให้เขาอ่ะไม่ตัดสินใจที่พลาดก็เพียงแค่ฉันจะต้องทำการลบหนึ่งตัวเลือกของเขาออกไปจากชีวิตของเซนไปแค่นั้นเองเขาบอกว่านางคนนี้ไม่ได้สนใจการเรียนเลยก็จะมาใช้เวลาอาบแดดทุกวันคุณก็รู้นี่ในทุกๆปีอ่ะมันมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในสระน้ำนี้ตลอดเลยมันคงจะน่าละอายใจนะถ้าหลับอยู่ดีๆแล้วก็จมน้ำน่ะ My God รู้เลยทำอะไรรู้ทุกอย่างก็เริ่มสัปดาห์ที่5วันแรกก็คือวันอังคารเฉยเลยฮะเฮ้ยคือห้ะหงิงอ่ะไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงข้ามวันจันทร์อาจเป็นเพราะว่าห้ะหงิงอ่ะเผลอไปกด skip to next day หรือเปล่าเผลอไปข้ามวันจันทร์หรือเปล่านะแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากต่อรูปเกมนะคิดว่าไม่มีผลอะไรฮะอ่ะเริ่มกันเลยเริ่มกันเลย มาไปอ่ะมาเร็วเร็วเร็ว นี่รุ่นพี่เอาหนังสือที่หนูสั่งมาให้แล้วใช่ปะ เออมาเอามาให้แล้วนี่ไงนี่ไงเอาไปเลยทำดีมากเลยจ้ะรุ่นพี่หนูเข้าใจนะว่าเนี่ยมันเป็นของเช่าน่ะมันไม่ใช่ของขวัญซึ่งหนูอะไม่คุ้นเคยกับมันเลยมันเหม็นสาบเหมือนเหม็นสาบคนจนอะพี่ของเช่าอะหนูซื้อแต่สดอะเข้าใจป่ะพี่เอางั้นเหรองั้น5:15เอามาคืนให้พี่ได้ไหม ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะรีบอ่านนะคะ มาโอ้โหอีนางนี่นะ เฮ้ยอีนางเนี้ยเขาบอกว่านางอ่ะเป็นคนมาจากตระกูลคนรวยที่สุดในญี่ปุ่นเลยซึ่งนางอ่ะมองเห็นทุกคนอ่ะเป็นคนจนหมดคนไหนที่จนกว่านางอ่ะก็คือคนชั้นต่ำกว่านางฮะ นั่นหมายความว่ามันมองรุ่นพี่เราเป็นอย่างนั้นด้วยนะ คือมันมองแค่รุ่นพี่ของเราอ่ะเป็นแค่สัตว์เลี้ยงอะฮะ
Oh my god!
เป็นแค่สัตว์เลี้ยงของนางอ่ะ ซึ่งรุ่นพี่อ่ะก็เหมือนจะหลงรักมันนะเพราะว่ามันใช้อ่ะเงินฟาดหัวยังไงล่ะอีนี่หุ้ยมันก็เลิศอยู่นะ แต่มึงมาทำอย่างนี้กับรุ่นพี่กูไม่ได้ เฮ้ยโดนแน่จาก intro นะเขาบอกว่ายายเนี่ยมันชอบการอาบแดดมากๆเลยอ่ะเขาบอกว่านางหนูรวยเนี่ยมันไม่อ่านหนังสือไม่เข้าเรียนไม่ทำอะไรเลยฮะแค่ไปอาบแดดไปวันๆอ่ะตอนนี้ห้ะหงิงคิดว่าควรจะติดตามมันไปนะว่ามันจะไปที่ไหนก่อนคิดว่าน่าจะไปวางกระเป๋าที่ห้องเรียนแล้วหลังจากนั้นก็มาดูกันฮะว่ามันจะไปไหนต่อนี่ฮะตอนนี้ห้ะหงิงเดินตามมันมาถึงที่ห้องน้ำหญิงแล้วนะ อย่าบอกนะตอนเนี้ย 7:16 ในเกมนะ ก็อาบแดดเหรอ โอ้โหฮะ ถ้าจะจริงว่ะตอนนี้คือมันเปลี่ยนชุด เป็นชุดที่พร้อมจะอาบแดดแล้วฮะ นี่ฮะ นางมานอนละ อุ้ยใหญ่นี่ นอนตำแหน่งดีเสียจริงๆเลย โอ้ยอีนี่มันบอกว่าเรารบกวนมันโหกดผลักเลยได้ปะ เรากดผลักเลยไม่ได้นะเพราะว่าเขาอ่ะยังไม่นอนแล้วเขาก็กำลังรู้ตัวอยู่นะแล้วตอนนี้เรายังกดผลักไม่ได้นอกจากยายเนี่ยยังไม่หลับแล้วคนอื่นๆที่อยู่กันตรง4 6 คน 7 คนตรงเนี้ย ก็ยังเห็นด้วยอ่ะโหปัญหาเริ่มมาแล้วฮะ โอเคเรายังคุยกับพวกคนเหล่านี้ได้นะดังนั้นเราก็ต้องทำ ภารกิจทั้งหมดเลยอ่ะเพื่อที่จะไล่เขาไปให้หมดฮะ งานยากอยู่นะ ไม่พอฮะ มันยังมีคนเดินไปเดินมาอยู่ด้วยอ่ะตอนเช้าอาจจะไม่ work นะถ้าหญิงคิดว่านะ ถ้าหญิงมองว่าตอนเที่ยงหรือเปล่า ถึงจะเป็นเวลาที่เหมาะสมอ่ะ อย่างแรกเลยคือเราไม่รู้นะว่าเวลาที่นางง่วงนอนอ่ะจะเป็นเวลาไหนฮะเนี่ยนางยังลืมตาแป๋วอยู่เลยดิสรุปก็คือมี2อย่างที่ต้องให้ทำฮะ คือ1รอให้นางหลับ2ไล่พวกคนเหล่านี้ออกไปให้หมดเลย เพื่อที่เราจะจัดฉากให้มันเป็นอุบัติเหตุได้ยังไงล่ะ เอาละ ตอนนี้ให้หญิงควรที่จะเฝ้ารอต่อไปอดทนเฝ้ารอว่ามันจะมี reaction ยังไงกับเกมบ้างอะนะโอเค โอ้โหซึ่งก็คือตอนเนี้ยฮะให้หญิงอะเฝ้ามันจนถึงเวลา 7:57 ซึ่ง 8 โมงเป็นเวลาเข้าเรียนนะมันก็ไม่มีท่าทีที่จะหลับเลยฮะ นั่นหมายความว่าตอนเช้าอ่ะเป็นเวลากำจัดมันไม่ได้นะ ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเวลาที่เราต้องทำ quest กับพวกนี้หรือเปล่าไม่รู้นะถ้าหญิงคิดว่า ยังไม่รีบทำ quest กับคนพวกนี้นะไม่แน่ใจว่าตอนเที่ยงอ่ะไอ้กลุ่มเนี้ยมันจะเป็นกลุ่มเดิมหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆตอนเช้าเราทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ไปดูตอนเที่ยงดีกว่าฮะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างโอ้โห ด้วยความสามารถเงินอำนาจเงินหรืออำนาจอะไรก็ตามฮะ มันสามารถ เข้ามากินข้าวหรือเข้ามาทำกิจกรรมในห้องเนี้ย ได้เลยอ่ะอันนี้คือเป็นห้องสภานะ ซึ่งโหดูทรงแล้วแต่ละคนก็น่าจะเป็นบุคคลชั้นสูงอะฮะ ที่จะสามารถเข้ามาห้องเนี้ยอย่างกับห้อง VIP อ่ะเฮ้ย มันเกินอ่ะเกินไปมากเลยอ่ะโอ้ย อันนี้มันคือมันก็กำลังอ่านหนังสือของรุ่นพี่อะนะ ห้ะหงิงก็จะเฝ้ามันในห้องนี้แหละฮะว่ามันจะทำอะไรต่อโอเคฮะตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 10นะนางก็กินข้าวนะถ้าสมมุติว่ามันจะเป็นต้องวางยาจริงๆอะเราสามารถทำได้ไหมเอ่ย นี่ห้ะหงิงคือครับมาขำคลิกคลิกคลิก5 ครั้ง4 ครั้งอ่ะเหลือคนนึงอ่ะสรุปว่าตอนเวลากินข้าวเราสามารถทำแบบนี้ได้นะแล้วมันก็วางกล่องข้าวมันไว้ที่ ที่นั่งของมันด้วยฮะเหมือนเดิมเฝ้ารอมันกินข้าวเสร็จว่ามันจะไปทำอะไรต่อนะตอนนี้ บ่ายโมง 20 กว่าๆนะมันก็กินข้าวเสร็จแล้วฮะ ไม่แน่ใจว่ามันจะไปไหนต่อ มันกินข้าวเสร็จแล้วมันก็กลับมานั่งเรียนเลยอะ มาลุ้นกันตอนเย็นฮะว่ามันจะทำอะไรต่อนะตอนนี้ 4 โมงแล้วฮะ มันเดิน ตอแหลมากเลยอะ <laughs> เฮ้ยมันพูดคำหยาบได้ไหมดูมันเดินแบบ โหหน้าตบสุดๆอะโอเคมันก็นอนที่ตำแหน่งของมันแล้วนะ แล้วก็พวกแก๊งพวกนี้ พวกเนี้ยคาดว่าจะทันนะจะทำภารกิจของเราสำเร็จฮะแต่ตอนนี้ห้ะหงิงยังไม่รู้เลยว่ามันอะจะหลับตอนไหนหรอ ยังไงก็ตามก็ต้องรอให้มันหลับก่อนฮะคือตอนนี้ห้ะหงิงอะรอมาถึงตอน 5 โมงเย็นแล้วอะแต่มันก็ไม่มีท่าทีที่จะง่วงสักคนเลยว่ะงงอะ หรือว่ามันต้องทำอะไรมากกว่านั้นหรอโอเคฮะวันนี้ก็คือโหจบแบบว่าไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่เลยอะ นางก็เปลี่ยนชุดน่าจะพร้อมกลับบ้านแล้วฮะ ยังไงห้ะหงิงคิดว่า ไปรอดูพรุ่งนี้ดีกว่าว่าเราจะทำอะไรกับนางได้บ้างนะ อาจจะเป็นไปได้นะว่าเราจะต้องใส่ยามันหรือเปล่าวะ แล้วยานั้นนะควรจะเป็นยาอะไรอ่ะ ยานอนหลับเหรอ เป็นไปได้หรือเปล่าฮะ ก็เป็นไปได้นะ อ่ะยังไงก็ตามวันนี้ก็ ไปจอยชมรมดีกว่าฮะ <laughs> ใช่เกือบไปจอยชมรมดีกว่ามาขอทำ activity ชมรมหน่อยจ้า ปะ โอเคฮะ เราก็กลับบ้านนะ มาวันพุธฮะให้หญิงเริ่มหวั่นแล้วอะว่า เราต้องทำอะไรกันแน่วะ มาฮะไปโรงเรียนฮะ แล้วก็เอายานอนหลับไปเผื่อด้วยดีกว่าอาจจะต้องใช้จริงๆแล้วมั้งนะ มาฮะวันพุธอ่ะไปดูบทสนทนานิดนึงนะ นี่รุ่นพี่หนูต้องการความสนใจน่ะ อะไรล่ะความสนใจอะไรคือหนูเอาอะไรบางอย่างมาให้อ่ะพี่หนูว่าอยากจะโชว์พี่ให้ดูมากเลยอะแต่ตรงเนี้ยมันมีแบบพวกสอดส่องสารแหน่เต็มไปหมดเลยพี่หนูอยากจะโชว์ให้พี่ในที่ลับๆอ๋อมันดูน่าสงสัยจังเลยนะมันคืออะไรหรอโหพี่ไม่มีอะไรน่าสงสัยหรอกเราจะเจอกันที่ ดาดฟ้าตอนเวลาอาหารกลางวันนะจำให้มั่นล่ะแล้วก็รีบมาหาหนูซะแหมใหญ่รวยนี่นะคือมันเป็นคนที่แบบว่าขี้ออกคำสั่งมากเลยอ่ะอีเนี่ย <laughs> ก็นะตามสันดานมันที่เขา intro มานะลูกคนรวยห้ะหงิงคิดว่าจะเอาใส่ยานอนหลับเนี่ยแหละฮะ งั้นตอนเช้าห้ะหงิงคิดว่าควรเริ่มจากการ ใส่ยานอนหลับก่อนเสร็จปุ๊บก็อาจจะไปตีสนิทกับอี 5-6 คนนั้นอ่ะ เนาะนี่นางก็เดินมั่นหน้าเข้ามาในห้องเรียนแล้วฮะ มันหน้าเหมือนไส้จริงๆนะ character ตัวเนี้ย คือมันเดินแบบไม่ได้เดินบิดเยอะนะแต่มันแบบมันดูออกเลยอะ ว่ามันอะสมควรที่จะโดนอะเฮ้ย อ่ะตอนเนี้ยคือมันวางกระเป๋า วางสัมภาระของมันไว้ที่โต๊ะแล้วนะ ปัญหาตอนเนี้ยเราไม่สามารถที่จะใส่ยานอนหลับใส่กล่องข้าวมันได้นะเนื่องจากมีอาจารย์อยู่ฮะเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยดังนั้นเราต้องไล่อาจารย์ออกไปก่อนฮะวิธีนี้ฮะโดยวิธีขำคิกได้หรือเปล่าเอ่ย อุ้ยเขาไม่ได้ยินอ่ะ โอ้ยเหมือนอาจารย์เขาได้ยินแล้วฮะ ชื่ออาจารย์โอโตเมะนากาซาโกะ ใช่ใช่ใช่โอ้โหจังหวะนี่แหละต้องรีบเลยนะ ไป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 ขนกระเป๋าเลยกล่องข้าวแล้วก็ใส่ ยานอนหลับปึ้งในกล่องข้าวโอเคเรียบร้อยฮะ ภารกิจต่อไปก็คือให้หญิงคิดว่าจะไปที่สระว่ายน้ำนะ ไปหาดูว่ามันจะทำอะไรได้บ้างคือให้หญิงมาเจอเนี่ยฮะ มันเป็นป้ายบอกว่าสระว่ายน้ำทำการปรับปรุงอยู่นะกำลังปิดอยู่ มันจะเอามาใช้ได้หรือเปล่าวะ ในการแบบว่าอย่างเช่นตั้งป้ายให้คนมันไม่มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราตั้งป้ายว่าสระว่ายน้ำปิดอยู่อ่ะใหญ่เนี่ยมันจะเดินเข้าได้เหรอ ถ้ามันเป็นคนเดินเข้ามาเป็นคนสุดท้ายอะเนาะ มันก็แอบเสี่ยงอะถ้าหญิงจะทำวิธีปลอดภัยดีกว่าวิธีนั้นก็คือการตีสนิทกับ ชาวแก๊งคนรวยทั้งหมดเลยเนาะ เริ่มจากคนนี้ คนนี้เราขอได้เลยแสดงว่าหญิงอะเคยทำภารกิจไปแล้วไหนลองไล่ดูซิ อุ้ย เขาไม่ไปด้วยอ่ะ เฮ้ย การไล่ใช้ไม่ได้ผลฮะ ทำยังไงดีอะระเบิดควันเหรอเป็นไปได้ไหมฮะ โหหรือเปล่าอ่ะเราต้องใช้เบอร์นั้นเลยหรือเปล่า หรือว่าต้องวางยาแม่งทุกคนเลยวะ เฮ้ยเบอร์นั้นหรือเปล่าวะตอนนี้ให้หญิงเกาหัวหนักเลยตอนแรกนึกว่ามันจะง่ายกว่าที่คิดอ่ะมันไม่ง่ายแล้วฮะ ยังไงตอนนี้ให้หญิงอ่ะทำอะไรไม่ได้แล้วฮะ ยกเว้นแต่จะทำระเบิดเหรอ ไม่ระเบิดควันก็ระเบิดเหม็นมะ อ่ะคือถ้าใช้ระเบิดเหม็นอ่ะก็กลัวว่าจะปาพลาดปาไปโดนยายหนูรวยอ่ะแล้วหนูรวยมันแตกกระจายด้วยดิ ให้หญิงคิดว่า smoke bomb อ่ะเป็นไปได้วะ งั้นให้หญิงไปขอไปห้องเคมีก่อนดีกว่า อันนี้ฮะยังไม่ได้ไปห้องเคมีนะต้องมาเอาบอลลูนตรงนี้ก่อนฮะเพราะเราต้องทำเป็นระเบิดอะเนาะ คือตอนนี้ห้ะหงิงไปเปิดคัมภีร์มาใช่ไหมว่า smoke bomb มันใช้อะไรบ้าง มันต้องใช้น้ำตาลด้วยนะจากห้องเนี้ยฮะนี่ ได้น้ำตาลมาแล้วปุ๊บแล้วก็ไปใช้โพแทสเซียมไนเตรตในห้องเคมี นี่นะโพแทสเซียมไนเตรตอยู่ตรงนี้นะปุ๊บ มาผสมยากันฮะ ไหนซิ โบ๊ะโบ๊ะ ผสม ได้แล้วฉันต้องการ smoke bomb นี่ฮะห้ะหงิงเอากระเป๋ามาเก็บ <laughs> smoke bomb แล้วนะ โอเคไม่คิดว่าขาดอะไรแล้วนะน่าจะไปตอนเที่ยงได้เลยเนาะ มาฮะตอนเที่ยงแล้วฮะ แล้วจากเมื่อเช้าเหมือนนางจะบอกว่าจะไปให้ของขวัญกันที่บนดาดฟ้าใช่ไหมฮะ โอเคนี่ไงนางเดินตอแหลออกมาแล้วฮะเฮ้ย ไปดักรอมันที่ดาดฟ้าเลยดีกว่าดูซินี่รุ่นพี่เปิดกล่องได้เลยหนูอยากจะเห็น reaction ของพี่เต็มทนละไหนจะเปิดแล้วนะแทมแทมแทมเฮ้ย oh my god นี่มันเงินโคตรเยอะในนี้เลยอย่างน้อยมันก็ต้อง10 ล้านเยนเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเลยเหรอ10 ล้านเยน เงินพวกนี้เอามาทำไมอ่ะ <laughs> หนูอยากเห็นหน้ารุ่นพี่อะค่ะมันสุดยอดมากเลยเฮ้ยเอาจริงดิ มันเป็นเหตุผลที่โคตรประหลาดเลยที่จะต้องแบกเงินจำนวนเนี้ยไปโรงเรียนอะนะแล้วอันเนี้ยเหรอเป็นของขวัญจะให้ฉันเหรอเฮ้ยอะไรพูดเลยนะไม่ใช่เอาคืนมานี่นะพี่อะมองนานเกินไปแล้วเฮ้ยเอ้า ฮะ อะไรอะคือมันไม่ได้ให้จริงเหรอคือเหมือนกับว่ามันแค่เอาเงิน10 ล้าน10 ล้านเยนนะฮะไปโชว์ให้รุ่นพี่เพื่ออยากเห็นสีหน้าของรุ่นพี่แค่นั้นเองอะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงมาคุยกับกูก่อนอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยอะไรของมันน่ะ ไอ้หญิงไม่เข้าใจอ่ะแล้วตอนนี้มันก็น่าจะเดินไปห้องสภาฮะไปห้อง ทานอาหารสุดหรูสุด VIP ของมันนะฮะแต่เอาจริงตอนนี้ห้ะหญิงก็กำลัง งงอ่ะ <laughs> ว่าสิ่งที่มันทำอ่ะเพื่อ ขอดูใกล้ๆหน่อยจ้ะ ว่าเธอน่ะ กินข้าวของฉันที่ฉันใส่ผงนัวเข้าไปแล้วอ่ะเธอจะมีความรู้สึกยังไงนี่กินไปคำที่4แล้วฮะ เอาแล้วเฮ้ยปวดหัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณหนูปวดหัวโอ้ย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  เจ็บคอฮะ อ่ะ มันก็ควรจะวิ่งไปห้องพยาบาลอ่ะนะตามติดชีวิตยายหนูรวยปลอมขอเรียกว่ามันอีรวยปลอมได้ไหมแม้กระทั่งตอนเนี้ยมันยังคาอยู่ในใจห้ะหญิงเลยว่าการกระทำของมันอ่ะโชว์เงิน10 ล้านเยนเพื่อ เฮ้ยอีบ้า ทำไม โอเคฮะมันก็มานอนหลับนะ คาดหวังมากเลยว่าตอนเย็นอ่ะ มันจะไปนอนหลับที่ข้างสระนะเพราะว่าให้หญิงอ่ะ คิดถึงวิธีออกอื่นไม่ได้เลยเว้ย จริงๆนะ ไปรอดูตอนเย็นดีกว่าว่ามันจะยังไงนะ เนี่ยคือถ้า smoke bomb อ่ะใช้ไม่ได้อ่ะคือให้หญิงแบบแทบจะจนปัญญาเลยนะ เพราะว่ามันไล่ยากอ่ะ ไอ้7คนเนี้ยแล้วก็ไหนจะคนจากชมรมว่ายน้ำอีกฮะมันจะไล่ยังไงอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันหลับหรือเปล่า โอเคอย่างน้อยมันหลับปุ๋ยนะ โอเคเรายังเหลือจริงๆถ้าวันนี้ไม่สำเร็จก็ยังเหลืออีก2วันฮะ แต่ถ้าเราปา smoke bomb ล่ะหยิบ smoke bomb ออกมาฮะ เพียงแค่กดตัว E แล้วก็จะผลักมันลงนะที่ให้หญิงจะทำนะให้หญิงจะทำการ เอาแล้วนะ smoke bomb ฮะโอเคมันไม่ตื่นมันไม่ตื่นแล้วก็ผลัก เฮ้ยเฮ้ยมันหล่นลงไปแล้วมันหล่น แต่นั้นแทน เอ๊ะ อ้าวเดี๋ยวนะเงาบังเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เห็นในที่นอนตรงนั้นไหมฮะ เฮ้ย อะตอมแต้มตอมแต้มมันไปแล้วฮะ เฮ้ยขอขำใส่หน้าหน่อยกิ๊ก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  เฮ้ยเราทำสำเร็จแล้วทุกคนเราทำสำเร็จแล้วโอ้ย เอาว่าโอ้ยกลับบ้านอย่างสบายใจทีเนี้ย เฮ้ยโอ้โหดีใจอ่ะ นี่ให้หญิงก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะให้หญิงคิดว่าไม่ต้องมีอะไรที่เราต้องทำเพิ่มแล้วมั้งเนาะ อ่ะรอดูว่าตำรวจจะลงหรือเปล่า โหมันขึ้นเตือนด้วยนะว่าตอนนี้มันมีศพขึ้นอยู่1ศพอะนะ อ่ะให้หญิงคิดว่าเราไปได้เลยว่ะ โอเคตอนนี้ก็คือตำรวจลงแน่นอนแล้วนะ อุ้ยลุ้นว่าใจเต้นเลยอ่ะ เฮ้ยจะ ตำรวจลงอีกเหรอวะโอเค เราก็เจอนะลิซึโกะชิคานาริเพิ่งมารู้จักชื่อฮะอีหนูรวย โอเคเรารอดฮะไม่เจอหลักฐาน แล้วก็เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์นี้เลยฮะ โอเคโอเค รอดนะทุกอย่างรอด โอ้ยปรบมือดังๆให้หญิงหน่อย เฮ้ยหญิงรู้สึกว่ามันเป็นตอนที่แบบว่า ปรับระดับความยากอ่ะมันเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ อันนี้ฮะมาวันพฤหัสแล้วฮะแต่ขอเช็ค stat ก่อนว่ามันโอเคเป็นการจมน้ำนะแล้วก็ถูกพิจารณาว่าเป็นอุบัติเหตุโอ้โหปรบมือให้อีกรอบ อ้าวขอพูดสักนิดนึงละกันสัปดาห์นี้ ก็คือ ห้ะหงิงอะรู้สึกภูมิใจสุดๆเลยกับสัปดาห์ที่5เนี่ยเพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากนะส่วนตัวห้ะหงิงรู้สึกว่ามันยากกว่าสัปดาห์ที่1ถึง4อีกเพราะว่ามันผิดแผนจากที่ห้ะหงิงคิดไปหมดเลยก็คือตอนแรกอะคิดว่าเราจะแค่คุยกับพวกที่มาอาบแดดด้วยกัน7คนนั่นนะเนาะคิดว่าจะแบบให้มัน go away ไล่ไปที่อื่นได้แบบง่ายๆเหมือนสัปดาห์อื่นๆแต่นี้มันไล่ไม่ได้เว้ยเราเลยต้องใช้แบบ ใช้ skill เคมีของเราที่ร่ำเรียนมานานมากอะเอามาใช้กับสัปดาห์เนี้ย รู้สึกภูมิใจว่ะ เฮ้ย